เบลล่าราณีเคลื่อนไหวกลางไอจีกันนภัทรหลังประกาศผมปลื้มคุณ เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลาสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญกลับมาเป็นโสดอีกครั้งจนทำเอาหลายๆคนนั้นแอบจับจิ้นกับหนุ่มเล็กหนุ่มน้อย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านกันนภัทรประกาศกลางไอจีบอกเบลล่าราณีผมปลื้มคุณทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นพร้อมแคปชั่นแบบจึ้งๆว่าผมปลื้มคุณ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตจิ้นหนักมาก เรียกร้องให้มีละครคู่กันด้วย ล่าสุดทางด้านเบลล่าราณีเคลื่อนไหวหลังกันนภัทรประกาศผมปลื้มคุณ โดยงานนี้ทางด้านเบลล่าราณีก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้รูปดังกล่าวโดยการโพสต์อีโมจิรูป รูปชูสองนิ้วเพื่อเป็นการบอกว่าสู้ๆ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นหรือไม่